มึงคุยกับกูก็ได้แล้วแต่ โอเคครับผม โอเคครับผมก็กลับมาอยู่กับเกม Outlast ต่ออีกเช่นเคยนะ ก็ EP สองครับลงช้านะเพราะว่าไฟล์มันมีปัญหาเรื่องโปรแกรมโปรแกรมอัดคลิปครับ มีปัญหาครับ ก็เลยลงช้าหน่อยนะก็ภาคสองจะเป็นภาคที่เล่นเร็วที่สุดแล้วเพราะว่าผมเล่นหลายครั้งมากแล้วเนี่ยแล้วเวลาเล่นหลายครั้งอะเวลาลองใช่ไหมมันก็เลยทำให้แบบผ่านหลายรอบแล้วเนี่ย เล่นลองครับเพราะฉะนั้นผมอาจเล่นเร็วหน่อยครับ ก็แบบ ดูด้วยนะครับ ขั้นตอนแรกครับให้เราหา กล่อง ค่อยๆหาของไปเรื่อยๆครับ หาของไปเรื่อยๆฟาร์มของ หนังสือโอเคสวย โอเคนะแล้วก็ close นี่คืออะไรอ่ะอุ้ยเฮียตะแกนั่งนี่ว่ะ แล้วผมเล่นตอนโจฆาตกรเล่นชินแล้ว เข้ามาเก็บของในห้องนี้ครับจำได้ มีเอ้ยไม่ใช่นี่หว่ามันต้องตรงนี้ตรงนี้ นี่เราก็จะเจอยาม นอนเสียชีวิตอยู่ ยามนอนเสียชีวิตอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็เก็บคีย์การ์ดไป ก็พยายามพาฟาร์มของที่ฟาร์มได้นะ โอเคนะก็ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเล่นนะ อย่าไปรีบร้อนเกมนี้ จะไปรับไป รีบไป มาดิ มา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 ไม่กลัวหรอกโดนจำตะแกบ่อยแล้ว EP สอง EP นี้มีปัญหาสุดแล้ว ทางออกไหนวะอยู่นี่ ไม่ต้องไม่ต้อง บอกเลยครับเกมนี้เมาส์มาโคไม่ช่วยเลยเลย เชื่อใครบอกเมาส์มาโคช่วย โอ้ยเฮียกูจำได้ไม่ต้องไม่ต้องไปสนใจมัน เปิดหาฟาร์มของก่อน ไม่มีเลยเหรอไงวะถ่านฉาย ฟาร์มของฟาร์มของเฮียไปอย่าไปสนใจ เคยเล่นอยู่ ก็มาเป็นวิธีการบอกกันขอขอโทษด้วยไม่ได้ อี พี นี้ผมอาจจะไม่ได้กรี๊ดมากครับเพราะว่า อาจจะไม่ได้กรี๊ดมาก ก็ขออภัย มีคีย์การ์ดอยู่อะห้องนี้มีแล้ว ไม่ได้มาเอาแล้วมาเอาถ่านไปฉายอย่างเดียวถ้ามีถ่านก็ ก็เก็บมันผ่านมันให้อ่านก็ผ่านๆไป ไม่ได้สนใจอะไรมากถ่านก็ไม่มี ตรงห้องนี้ล็อกอีกไอ้ห้องฆาตกรนี่มันชอบล็อกจริงๆเวลามันจะออกมา โอเคไม่มีถ่าน แต่ก็มี เร็วๆ ปิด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 ไอ้เหี้ยปิดสวย คีย์บอร์ดคลิกคลิกคลิก โอ้ยไอ้เหี้ยนี่มาอีกแล้ว ชิบหายแล้วไง โอ้โอ้โอ้เหี้ย โอ้ยรีบรีบแอบรีบแอบไอ้เหี้ยมีตู้ให้แอบกูแอบไป ซ่อนเลยซ่อนในล็อกเกอร์อย่าไปสู้กับมัน อย่าพยายามไปสู้กับมัน ไอ้ใครวะ อ้วนนี่วะ อุ้ยเกือบแล้ว เกิน อ้วนเอาแล้วอ้วน มึงอย่าเปิดห้องกูนะ อืมล็อกเกอร์กู ตอนนี้นะ โอ้โหไอ้เหี้ยเอาแล้วเอาแล้ว ว่าไง เอาไปทีเถอะ เอ้ย ไปทีเถอะเออสวยสวยพี่สวยสวยพี่สวย motherfucker ก็ใครอยากให้มี อี พี เล่นแบบเต็มเต็ม part เลยอะแบบ part เดียวรวดเลยก็คอมเมนต์มาด้วยนะ อยากมีก็คอมเมนต์มาด้วยนะไปยังวะ น่าจะไปแล้วล่ะ น่ามีอะไรเกิดขึ้นแล้ว ต้องลงไปปั่นไฟใต้ดินอีกแล้วเนี่ย ทีเนี้ย เสียงที่อะไรวะ หลอดไอ้เหี้ยดนตรีแม่งบิว เฮ้ยเสียงเหี้ยอะไรวะ
อะไร
ตกใจหมดเลยไอ้เหี้ย มามามาผีหน้าโง่กูไม่กลัวหรอก ขอเปิดห้องทีละห้องก่อน ไอ้เหี้ยห้องฆาตกรสัตว์ห้องฆาตกรล็อก
แอบแล้วคนดูมาแอบเลยมาก่อน
อันนี้มีฟิวมีแบตเตอรี่ไหม หาแบตเตอรี่ก่อนต้องฟาร์มของก่อนให้พร้อม ก่อนจะไปวิ่งจูฆาตกรเวรนั่น ฆาตฆาตกรเวรนั่นมัน เร็วเกิน
ยิงมากับแฟน
เอ้ย อันนี้คือทางออกนะ และห้องฆาตกรอยู่นี่ ทางนี้นะ เร็ว ไปแล้วรีบไปวิ่งเปิดอันที่สองเร็วเร็วเร็วชินเร็วรีบเปิดอันที่สอง ปิดปิดปิดประตูปิดประตู รีบเร็วรีบรีบรีบไอ้เชี่ยแอบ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 ไอ้สัตว์แอบเออสวย แอบก่อน ฆาตกรมาเหี้ย หายแล้วฆาตกร ไอ้เหี้ยพังประตูแล้ว เออ พังประตูแล้วไม่ มันจะฆ่ากู มันไปแล้ว เบื่อการจุกจริงจุกกับมึงนักหนาเนี่ย รอให้มันเข้ามาอีกทีหนึ่ง เราจะจุกหนีมัน รอมันเข้ามาอีกทีหนึ่ง จะเข้าไม่เข้าวะ อันนี้ก็ถือสายแล้วเนี่ย ลุ้นใหญ่เลย เอาแล้วเอาแล้วจะจบ อี พี นี้แล้วต้องใจเย็น ทำไรมันใจเย็นนะสิ มาแล้ว ไปไปไป กูไม่รู้ว่าฆาตกรเนี่ยตอนนี้กูออกละ กูไม่กลัวออกมากูออกแล้ว ที่ไหนวะ วิ่งไปฝั่งนู้นก่อนเอ้ยฆาตกรไอ้เหี้ยมาอย่าตีกูอย่าตีกูวิ่งวิ่งวิ่งไอ้เหี้ยติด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 ชิบหายแล้วกูติดเชี่ย วิ่งวิ่งวิ่งไอ้เหี้ยวิ่งพี่ตูนพี่ตูนพี่ตูนช่วยดูด้วย โอ้ยห้องนี้ชิบหายห้องนี้ก็ล็อกไอ้เหี้ยฆาตกรอย่าตีกูห้องกูล็อกเอาไอ้สัตว์เมาเมาเมาไอ้เหี้ยเมาชิบหายแล้ว อยู่กับกูห้อง นี่มันเหี้ยอะไรเนี่ยเอ้ย เอ้ยเร็วเร็วเหี้ยรีบรีบแอลฟอร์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 เหี้ยฟอร์ฟอร์ฟอร์ฟ เฮ้ย ไอ้ฆาตกรมึงรู้ได้ไงสัตว์เอ้ยชิบหายแล้วรีบรีบ จุกจุกจุก
ฆาตกรเปิดโป
ไอ้เชี่ยฆาตกรมึงรู้ได้ไงว่ากูอยู่ในนี้ ไอ้สัตว์ห้องล็อกเยอะจังวะ เฮ้ย ห้องมึงโอ้ยแบตหมดแบตหมด เชียแล้วรีบวิ่งรีบวิ่ง โอ้ยเฮียติดอะไรนักหนาวะ ฆาตกรมึงโปรปะนี่ หึ มึงโปรไปโปรเฮียยา โอ้ยเฮียเกือบตาย ฆาตกรเวรเอ้ย โอ้ยห้องล็อกเยอะจังวะ ห้องล็อกอย่างเยอะเลย โอ้ยเฮียจูฆาตกรปวดหัวเลยไอ้เหี้ยห้องล็อกโคตรเยอะ ไปแล้วยังไม่ยุ่งกับกูไอ้ฆาตกรเวรเร็วๆไอ้เชี่ยรีบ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 เชี่ย ไปแล้วรีบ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 เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วไอ้เชี่ยรีบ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 วิ่งวิ่งวิ่ง ใส่เกียร์ใส่เกียร์มา ไปแล้วรีบรีบไอ้เชี่ยรีบรีบโอ้ยรีบรีบไอ้เชี่ยไปแล้วไม่อยู่แล้วไปแล้วไอ้เชี่ยกูไม่อยู่ อยู่มึงแดก โอ้ยเหี้ยไปทางออกอยู่นี่อุ้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บไอ้สัตว์ทางออกเฮ้ย ปิดปิดปิดมึงไม่ต้องตามกูมาฆาตกรเวรเออ มึงให้มันรู้ซะมั่งใครหมูใครจ่าไอ้เหี้ย ทักทายมึงเอาใหม่ได้ไหมทักทายใหม่ได้ไหม ทักทายฆาตกรดิ ใช่หรอกไงผม มีฐานด้วยไม่ใช่หรอกผมจะมาฟาร์มถ่าน ที่เหลือผมจูฆาตกรอย่างเดียว ผมไม่ได้มาฟาร์มถ่านเลย
เอ่อถ่านที่เอาไปเผาปะ
สัตว์ไม่ใช่ เอ้ย นี่นี่ว่าห้องฆาตกรที่กูจูกัน ฆาตกรหายเฮียฆาตกรหาย กูขอฟาร์มเลยแล้วกันฆาตกรหายอย่างนี้ก็ฟาร์มของนะครับรอเฮียอะไร
เจอกระโดดฆาตกรเอ่อเปิดโปฮะ ฆาตกรเปิดโป
เอ้ยถ่านถ่านไปฉายถ่านไปฉายโอเคมีสี่ก้อน โอเคสี่ก้อนพอใจแล้วออกมา ให้ฆาตกรว่าฆาตกรหายละฆาตกรไม่อยู่ละ ฆาตกรผู้หัวคนอย่างกู ว่าแบบกูจูเก่งไอ้เหี้ย
ฆาตกรเปิดโป
ไอ้เหี้ยรูแม่งโคตรมืดเลยไปละปิด แค่มาฟาร์มถ่านไปฉายเฉยไม่มีอะไร อืมมีปัญหาอะไรอืมยังไง
ใจเย็นเข้าไป
โอเคก็จบคลิปเป็นที่เรียบร้อยครับกับเอาละ EP สอง นะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย เป็นการจูฆาตกรที่มันมากเลย คือแบบ จะว่ายังไงอ่ะคือเหตุผล EP สองลงช้าเพราะว่า โอ พี เอส มันมีปัญหานิดนึง นะก็ไปแก้มาได้แล้วนะ ก็ EP สองนะใครอะถ้า
อ่า
cast ภาคนี้จบแล้วใช่ไหม ใครอยากดูภาคแบบ cast part เดียวเต็มเลยอะ cast part เดียวจบเลยอะ ในภาคเนี้ยนะ ตอนจบอะ แบบยังไงอะ part เดียวคือจบเรื่องราวไปเลย เหมือนรวมทุก part มันอยู่ใน part เดียวกันอะ ก็อย่าลืมกดไลค์ทุก part รวมกันให้ถึง รวมกันให้ถึงสักสี่สิบไลค์แล้วกัน นะผมจะเล่น ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย และนี่ใครเนี่ยมันมาคุยกับผมเนี่ย
โอ้แน่นอนที่เรา
มันไม่ฝากช่องครับติดตามช่องมันเลยมันไม่ยอมฝาก
เออ เอาไปปิดคลิปไป
ไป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 ปิดปิด คุณมีอะไรจะฝากถึงคุณผู้ชมไหม คุณมีอะไรจะฝากไหม
กดติดตามช่องไว้โรงเรียนด้วยพนาตืด
<laughs> ใช่นะ V N O N M V I A N O N A M E อะ
เออพิมพ์ใต้คลิปเอา
เออ
นะดูนะ
ไปหยุดหยุดคลิป